รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยผมวันนี้เราอยู่กับ <coughs> เราอยู่กับวายไปที่โชดาวฮะเออ มาทำคอนเทนต์ไหลนอกบ้างดีกว่าว่า เรามากี่ทีกี่ทีก็ซื้อนะเกมเนี้ย ก็เอาทุนมาเจ็ดเก้าเก้าแล้วกันฮะไม่มีใครขอก็มาจัดให้ไหลนอกทุนเจ็ดเก้าเก้าก็ต้องไม้ห้านี่แหละเราต้องเตรียมทุนมาลงสูงไว้หน่อยเพราะไหลนอกมันต้องใช้รอบหมุนเข้าสู้เกมนี้นะครับผมบอกเลยว่าฟรีเกมดีมากๆแต่ว่ามันแอบเข้ายากมากครับเพราะว่ามันเป็นเกมซื้ออะ เกมซื้อส่วนมากอะมันจะเข้าฟรียากครับเขามีให้ซื้อเราก็ซื้อนะแต่รอบนี้เราจะมาดูว่าไหลนอกมันจะดีเท่าซื้อหรือเปล่ามันจะมีหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ผมเล่นมานะ ไหลนอกเข้าโคตรยากนะครับแล้วก็ ยังไงอะก้อนตรงก้อนโตมันก็แล้วมาเลยเปล่าล่ะพูดถึงอะ ไม่มา เออพูดถึงอะก้อนโตมันก็แบบประปรายอะมันมีบ้างไม่มีบ้างนะครับส่วนมากผมจะมาเกมนี้แล้วผมซื้อเลยนะส่วนไหลนอกเนี่ยเกมนี้มีตัวคูณให้เหมือนกันนะครับสังเกตด้านบนนะเริ่มต้นที่คูณหนึ่งถูกไหมต่อไปเป็นคูณสอง ครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นคูณสี่แล้วครั้งที่สี่จะเป็นคูณแปดนะครับเป็นก้าวกระโดดเหมือนในฟรีเกมเลยแต่ในฟรีเกมเนี่ยจะเริ่มต้นที่คูณแปดเลยนะครับสูงสุด หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะฮะแล้วตอนนี้รูดมายาวๆเลยว่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเราเริ่มต้นที่ไม้ห้านะผมจะที่ผมเริ่มต้นแค่ไม้ห้านี่คือเพราะว่า ผมพกทุนมาไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ผมจะขยับไม้ขึ้นไปด้วยนะครับไม้ไหนไม่มาก็จะขยับแล้วยังไง ยังไง scatter อื้อฮือไม่มีเลยเว้ยเฮ้ยมาแบบฟลุกแบบมาไวหน่อยไม่ได้เหรอ สักทีหนึ่งอะมีไหม ไม่มีโอเคไปฮะ ไม้หกนะนี่ สูตรผมก็จะไม่ย้ำอยู่ไม้เดิมนะครับ ใจเย็น ฟรีเกมยังไม่มาเดี๋ยวมันก็ต้องมาฮะนี่นี่นี่มาแล้วมั้งเนี่ย พูดถึงมาเลยปะล่ะ อื้อฮือหลอก <chuckles> ตามนั้นนะครับผม ฟรีเกมดีก็ก็ต้องเข้ายากนิดนึงนะ แต่ถ้ามันมาเลยมันก็ดีนะ มีเปล่า <chuckles> อยากได้เหมือนกัน อืมขอคอมโบเดือดๆมาโชว์ให้เขาดูสักทีวะไหลนอกมีไหม อื้อฮือ รู้สึกจะรูดยาวอะทุกคน ปิดโบสักทีวะ ลองดูฮะสูตรไหนใช้ได้ก็ลองดูนะครับมีสูตรดีๆมีทริคดีๆก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะผมผมจะได้ใช้ด้วยนะอย่าเก็บไว้คนเดียวอย่ากักผมมีอะไรผมยังบอกเลยทุกคนอย่าใจร้ายกับผมอุ๊ยแล้วไหลว่ะ ไหลแล้วนี่ผู้ชายใส่หมวกคูณแปดโอ้โฮ ร้อยสามสิบสี่ เฮ้ยเฮ้ยมีหลักร้อยให้เห็นแล้วว่ะ มีหลักร้อยให้เห็นแล้วว่ะ ไป อืม อืม อื้อฮือปิดโบสักหน่อย มีทริคก็มาบอกกันบ้างนะครับบอกบุญกันบ้าง <chuckles> ไม่ใช่ว่าเก็บไว้คนเดียวโอ้โฮเราต้องเผยแผ่กันบ้าง หกหมุน แต่ใจผมอยากซื้อมากเลยนะ ถ้าไหลนอกมันจะแบบใช้เวลาสักนิดนึงอะฮะ ก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนแล้วกันนะผมมือใครว่างก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ ไม่กัดมาเลยปะล่ะ ถ้ามันมามันมาเลยฮะ ไม่มาว่ะ มันหลอกแล้วไม่มีแล้วฟรีโกงฟรีเกมแล้วตัวจ่ายก็ไม่มีแล้วด้วย เฮ้ย มาว่ะเฮ้ย เกินคาด เอาว่ะฟรีแรก ฟรีแรกย่อมสวยงามเสมอฮะ มีคนเขาบอกมา นี่ไง ฟรีเกมนะฮะก็เป็นอย่างนี้นะ คูณแปดนะ เริ่มต้นที่คูณแปดนะครับ จ่ายหนึ่งทีกระโดดไปคูณสิบหก เดี๋ยวรอดูครับ จะมีโอกาสได้เห็นไหม คูณห้าร้อยสิบสอง หรือว่าคูณพันเนี่ย แต่ผมไม่เคยเจอนะฮะ สูงสุดผมก็ได้คูณร้อยยี่สิบแปดอะ สองห้าหกก็ไม่เคยได้นะครับ แต่ว่าอาศัยไม้สูงๆอะ คูณร้อยยี่สิบแปด ไม้สูงๆก็ลั่นแล้วนะฮะ เป็นหมื่นสองหมื่นอะ ผมเคยได้เกมเนี้ย โอ้โห แต่ไม่จ่ายเลยว่ะ ยังไงสามสุดท้าย เออ แล้ววายแถวสามมาเชื่อมวิสกี้ไปทีนึง แล้วตามด้วยอะไรไม่มีแล้ว เฮ้อ เหนื่อยว่ะ กูท้อ โอ้โห ฟรีแรก โอ้โห เขาบอกว่าฟรีแรกสวยงามเสมอ เบาจังอ่ะเพื่อน ร้อยห้า โอ้ จะไปพอยาไส้อะไรแล้ว ไปไม้เจ็ดฮะ ฟรีแรกมาต้องมีฟรีสองตามมาครับผม ผมว่าไม่นานเกินรอ ผมบอกเลยเดี๋ยวก็มา นะฮะ อืม ไม่ลุ้นอะไรครับ ลุ้นเข้าฟรีอย่างเดียวเลย เกมนี้ฟรีเกมสนุกมากนะครับ ถ้ามันเดือดอะ ถ้ามันเป็น combo แบบ ไหลๆอ่ะ เออ ผมบอกเลยโคตรลั่น แล้วหมวก ไม่มาว่ะ แล้ววายปะ อุ้ยวายแถวนี้ อุ้ยแล้วเคมาเต็มแผง แล้วหมวกมาฮะ นี่ไงคูณสิบหกไปดิ ลั่นไปต่อ เฮ้ย